อืม
เอาโคมโดเรมอนมีไหม มีสไปเดอร์แมนไหม มีไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องปกป้องแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาที่บึงศรีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ โคมไฟที่เราเห็นตรงนี้ที่ทางมหาวิทยาลัยประดับไว้นะคะ เตรียมไว้จัดงานลอยกระทงในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ ตอนนี้จะเป็นบริเวณแถวบึงศรีฐานนะคะ ก็อยู่ที่ ตรงถนนนะคะ อันนี้เขาเปิดให้ชมก่อนนะคะ ก่อนจะเริ่มงานเนาะ นะคะ บรรยากาศก็สวยมากเลยนะคะ
มีผ้าขาวไหม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะคะ หลวงพ่อไสขาว นี่ตามเข้าไปเลย ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ นะคะ ทุกครับ ทำไงทุกครับ
ไปนั่งกราบเลย กราบพระนั่งลงกราบเลยแล้ว นั่งลง กราบ
ลมเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนอบอ้าวนะ
พระองค์ขาว มา
อันนี้อะไรอ่ะ แอบเลยตามมาเลย โอ้ โห นี่ตุง ทางนี้มีตุง รู้จักไหมตุง
ตุงแมงมุม
ตุงแมงมุม โอ้โห ตุงแมงมุม ทุกคนรู้จักไหม จ้ะ ว้าว มีแมงมุมเยอะเลย เยอะเลย ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย นี่สีอะไร สีม่วง สีม่วง นะอ่ะ มาเร็วๆนี่ก็มี โอ้โห โอ้โห นี่ยาว ยาวเลย ว้าว โอ้โห แมงมุมสไปเดอร์แมน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ว้าว น้องโปรดว้าวมากเลย โคมสวย
ที่เจอกัปตัน
นั่นไง มีบอลน้องโปรดบอกว่ามีบอลกัปตันด้วย
อ๋อนี่นี่นี่
มีโคมกัปตันด้วยเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นยักษ์เขียวหรือเปล่า
พ่อจะเห็น ซัมเมอร์มันมากับตัน
โอ
ตันตัน้
มีโคมกัปตันด้วย ชอบมาก
เอาไหม เอาไหม ปีนไปเอา
โอ้โหโคมสวยมากๆเลย ฝั่งโน้นจะเป็นบึงนะคะบึงก็จะมี ถนนไปเหมือนกันก็จะมีโคมตกแต่ง บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะอ่าลอยกระทงนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเรือไฟ
นาค
แต่ยังไม่มีไฟจุด
เสาแห่งที่ผลงาน
อ๋อ นี่ เสาอะไรนะเนี่ยเขาเรียกเสาอะไรนะ
เสาไม้แกะสลัก
เดี๋ยวเราจะไปดูเสาไม้แกะสลักกันนะคะ
มันจะได้สื่อว่ามันสื่อความหมายว่าอะไร มันน่าจะเป็นคติสอน
อ๋อ เป็นเสาไม้แกะสลักนะคะ แต่ละเสาเขาก็จะมีความหมายนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะจะมี ที่บรรจุนะคะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่นะคะเดิมทีนะคะตรงนี้จะเป็นเวทีหมอลำนะคะถ้าหากมีงานลอยกระทง ใครที่เป็นสาวกอ่าบึงศรีฐานนะคะ ก็จะรู้ดีว่าตรงนี้สนุกมาก แต่ปีนี้เป็นมีโควิดนะคะก็จะเปลี่ยน สถานที่ให้มันเข้ากับสถานการณ์นั้นๆ เดี๋ยวจะเดินลัดไปตรงนี้นะคะ
เจอยังเจอกัปตันยัง
กลับบ้านหรือยังครับ
ไปหากัปตันอีกแล้วไปทางนี้ทางนี้
อืม ฝากติดตามช่องปกป้องแฟมิลี่ด้วยนะคะ น้องโปรดจะกลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ที่ติดตามช่องปกป้องแฟมิลี่ค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไป เราจะไปที่ไหนติดตามไว้ได้เลยนะคะ